ออกไปด้านข้างครับ ซอนฮึงมินหลอดม่วงมาลูกนี้เรียบร้อยครับซอนฮึงมิน โคตรโหดโคตรโกงครับสำหรับซอนนะร่างนี้ซัดไปแล้วครับผมซอนบิดเคอร์เลอร์นะ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับสมาชิกคนแรกของช่องเรานะครับเขาสมัครกันมาแล้วนะครับนั่นก็คือคุณณัฐวุฒินะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นเครดิตเลยนี่ครับน้องณัฐวุฒินะครับผม ใครที่สมัครสมาชิกของช่องผมนะครับสิบคนแรกนะย้ำว่าสิบคนแรกนะครับในเป็นการสมาชิกผมจะหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับไม่ว่าผมจะแพ้หรือชนะผมก็จะลงคลิปในช่องผมนะครับ ซึ่งคุณณัฐวุฒิเป็นคนแรกนะครับที่สมัครสมาชิกแล้วก็ตอนนี้ก็ท้าดวลโดยผมเอา ไอ ดี หลักนะครับมาท้าดวลกับคุณณัฐวุฒินะครับว่าใครจะชนะใครจะแพ้นะครับสำหรับการเป็นสมาชิกของช่องผมเดี๋ยวขึ้นเครดิตน้องอีกรอบนะครับผมนี่ครับผม น้องณัฐวุฒินะใครที่อยากไปเจอน้องเขาก็สามารถติดต่อไปทางที่นี่ครับ TikTok นี่ครับ ไอ จี นี่ครับสามารถไปติดต่อน้องเขาได้เลยนะครับน้องณัฐวุฒินะคนนี้ใจดีมากนะ มาสมัครสมาชิกในระดับพี่นะมีระดับพี่ระดับเสี่ยระดับเศรษฐีบ่อน้ำมันใครอยากสมัครก็สามารถสมัครลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับใครที่อยากจะหนึ่งหนึ่งกับผมออกช่องนะครับลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมและทุกวันนี้ผม stream ในช่องทาง TikTok นะทุกคนใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมแบบฟรีแบบไม่ต้องสมัครอะไรเลย แต่ว่าไม่ได้ออกช่องนะก็หนึ่งหนึ่งในช่อง TikTok นั่นแหละ แบบว่าตอนไลฟ์สด live stream ก็สามารถไปหนึ่งหนึ่งกับผมใน stream ได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับ TikTok นะไปติดตามกันได้นะ live stream ทุกวันตอนเย็นนะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วแต่อารมณ์นะครับประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราจับคู่กับน้องณัฐวุฒิดีกว่าครับว่าทีมน้องเขาจะโหดขนาดไหนทีมผมจะเซตโหดขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาตัดมาที่ทีมเรานะทีมเราก็จัดชุดใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับการจัดครั้งนี้นะครับผมใช้นักเตะ epic นะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็มี Showtime นะ สองสามตัวนะ ตัวสำรองก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนทีมของพี่ณัฐวุฒินะครับที่สมัครสมาชิกเรานะใครที่อยากจะแบบหนึ่งหนึ่งอย่างนี้ก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะขายตลอดเลยครับผมเนี่ยครับทีมพี่เขาก็ประมาณนี้เลยนะ เขาก็มาสมัครสมาชิกนะครับเป็นคนแรกนะครับที่เข้ามาสมัครสมาชิกในทีมเรานะในในช่องเรานะ เขาก็อยากจะดวลนะครับใครที่อยากจะดวลแบบนี้ก็สมัครสมาชิกได้นะครับอ่าลิงก์อยู่ด้านล่างนะทุกคนหรือว่ากดสมัครสมาชิกได้เลยนะเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ไปครับเริ่มเกมครับผม ไม่ว่าแพ้หรือชนะผมก็จะเอาลงนะ สำหรับเกมนี้นะครับผมไม่ว่าจะเกมไหนก็ตามอ่ะที่สมัครสมาชิกมาใครอยากได้อยากโดนก็สมัครมาครับผม สำหรับการสมัครสมาชิกหรือว่าไปเล่น หนึ่งหนึ่ง กันใน TikTok ก็ได้นะเพราะว่าผม stream ใน TikTok นะครับลิงก์ TikTok ด้านล่างเลยนะครับทุกคน มาเริ่มเกมครับเราเขี่ยก่อนครับช็อตนี้ เขาก็วิ่งไล่เรานะช็อตนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บเราเซตบอลก่อนนะทุกคน อ่ะเราช้านะคอสตากูต้าเราช้าไปนิดนึงนะทุกคน ซาร่าสวยครับถือว่าทำได้ดีอยู่นะ สำหรับการโขกแล้วก็ดึงกลับมาซาร่าจะไหลมาติดคาร์ลอสครับ เขาชิงบอลมาด้านข้างนะทุกคน มาตินเนลลี่ครับสวยครับเราดักได้ครับ ปากไป ออกไปด้านข้างเอ้าติดเฉย ติดฝ่ายฝั่งตัวเองทุกคน อะไรของทีมเราเนี่ยมันพร้อมปะเนี่ยทีมเราเนี่ย ไม่ได้จับนานนะครับ ไอ ดี หลักนะทุกคนส่วนใหญ่ใครดูใน stream จะรู้นะว่าผมเล่น ไอ ดี สำรองนะครับ ไอ ดี สายฟรีผมนั่นเอง ส่วนใหญ่จะจับแบบเป็น ไอ ดี สำรองนะไม่ค่อยได้จัด ไอ ดี หลักนะ อันนี้พี่เขาก็ไปหนึ่งหนึ่งกับผมใน stream มาแล้วนะแต่ว่าเสมอกันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลยแบบว่าพี่เขาคาใจนะครับเขาอยากหนึ่งหนึ่งออกช่องด้วยนะครับเขาก็เลยมาสมัครสมาชิกช่องนะครับผม เอาเหมือนจะดักได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี นะครับบาลาโคครับ ไหลมาครับซาร่าครับช็อตนี้ซาร่าเห็นเมสซี่ครับไหลมาถึงเมสซี่ครับ เมสซี่ครับเปิดโค้งๆมาคันโตน่าโขกลูกนี้ บางไปหน่อยครับสำหรับคันโตน่านะ ช็อตนี้เลยออกหลังไปเลยนะครับผมสำหรับช็อตนี้นะถือว่าทำได้ดีนะเราเซตเกมมาได้บุกอยู่นะ นะครับเขามาที่เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้ล็อกเข้ามาด้านในครับไหลมาเอ้า อะไรวะเนี่ยบอลอะไรวะเนี่ย เขาเคาะตรงกลางนะทุกคน มาที่อ้าวสวยครับเราดักได้ครับ บอลยาวมาถึงซอนครับซอนโดนคูลิบารี่เก็บได้ครับ มาถึงกาเบรียลมาเกเยสครับ สวยครับมาถึงซาร่าครับโอ้ ยาวมาถึงฟันไดโอ้โหซาร่าเกี่ยวไม่ติดครับช็อตนี้ ไม่งั้นนี่คือได้สวนสวยๆเลยนะช็อตนี้ มามามาเอาทำเกมหน่อยทุกคน สวยครับดักได้ครับไปที่เมสซี่ครับเมสซี่ไปซาร่า ซาร่าเห็นตรงกลางว่างๆครับไหลเข้ามาติด พอสคูครับผม อ้าวโยนมาอย่างนี้พี่เขาโลกนะช็อตนี้ จ่ายเข้ามาครับผมไป ไป ไป เมสซี่ครับรอครับผม หมุนก่อนครับ เห็นซาร่าครับ บิด curler ไหมช็อตนี้ไม่ได้บิดนะทุกคน เกือบได้บิด curler นะ สวยครับ เปียโรดักได้ครับไหลมาติดโรดี้ครับเมสซี่ดักได้ครับ ซาร่าว่าไงตรงนี้จะเลี้ยงไปไม่ผ่านฟานไดอยู่ดีครับ เขายังไม่ได้บุกเราเลยนะทุกคน พี่เขาไม่ค่อยว่างหรือเปล่าพี่เขาจะไปรับแฟนนะ ทักไปในแชทเมื่อกี้นะแต่ว่าผมก็ไม่ว่างเหมือนกันนะ บิด curler ครับผมโอ้โหชนคานทุกคน ช็อตนี้ ช็อตแรกโคตรสวยครับบิด curler นะ ชนคานนะช็อตแรกนะครับผมสวยครับดักได้ครับ ที่เมสซี่ครับเมสซี่หมุนก่อนเลยครับผม ติดพอตะโคครับ ไหลมาครับกาเบียลครับผมพอตะโคครับดักได้อีกแล้วครับมาที่ปิโลครับ เซตเกมมาครับผม ออกไปด้านข้างครับ ซอนฮึงมินหลอดม่วงมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับซอนฮึงมิน โคตรโหดโคตรโกงครับสำหรับซอนนะล่างนี้ซัดไปแล้วครับผมซอนบิดเคอร์เลอร์นะลูกนี้หลอดม่วงครับ โอ้โหครับใช้โอกาสไม่เปลืองครับสำหรับซอนนะขึ้นนำไปก่อนเลยครับผม จากการขึ้นนำของซอนฮึงมินครับผมเป็นจังหวะแรกที่เจ้าตัวน่าจะเป็นการได้บอลเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับไหลออกมาด้านข้างแล้วซอนก็ซัดไปเลยครับผม โอ้โหถือว่าทำได้ดีครับซอนฮึงมินครับ ขึ้นนำไปก่อนนะครับใครที่อยากเล่นอย่างนี้แนะนำครับสมัครสมาชิกนะครับเพื่อจะได้ออกช่องนะ เจอลูกสูตรครับผมแต่ดักไว้ได้ครับ แตะมาครับถึงมาที่เมสซี่ครับผม เมสซี่มีพื้นที่มีเวลาเห็นซาร่าวิ่งแล้วแต่ยังไม่จ่ายครับ จ่ายมาลูกนี้ดักได้ครับซาร่าโอ้โห ผมช้าไปเองนะเมื่อกี้ซาร่าเอาซาร่าดักได้ครับ จ่ายมาติดครับผมโรดี้ครึ่งแรกจบไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จากช็อตไฮไลท์ของซอนฮึงมินเลยนะถือว่าทำได้ดีนะเราครองบอลมากกว่าเขายังไม่มีโอกาสยิงเลยนะพี่เขานะครับผม ครึ่งหลังเขาน่าจะจัดหนักจัดเต็มนะ ต้องมีการแก้เกมนะครับเขามาในสไตล์ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เขามีลุมมินิเก้ด้วยนะครับผม เราจะลนลุงลุมยิงหรือเปล่า มามาลุ้นกันครับผมว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะครับ มีแพ้ชนะเสมอนะสำหรับเกมนี้นะครับไม่มีไม่มีออกลูกแบบว่าชนะแพ้นะครับผม นะครับซาร่าได้บอลครับซาร่าไหลมาตรงนี้ครับเปียโลครับวางไปครับผมอันโตน่าครับ ซอนครับมีพื้นที่มีเวลาครับซอน ซอนครับซอนครับเจอคายวอลเกอร์ครับเล่นลำบากนะ เจอคายวอลเกอร์ครับอูโดนชนครับคายวอลเกอร์ชนทีคือปิวเลยครับผมทุกคน ตรงกลางครับผม ฟานิตลอยจ่ายมาที่ลุมครับ ชิงกันครับผม สวยครับปูโยดักไว้ได้ครับไหลมาคอสตากุต้าไหลมาถึงซอนครับผม ซอนเห็นเมสซี่โล่งๆครับจ่ายออกมาถึงซอนอีกแล้วซอนปั่นโค้งโค้งลูกนี้ต้องปัดไปครับผมสำหรับ คาซิยัสหรือเปล่าใช่คาซิยัสไหมเมื่อกี้ โอ้โหซอนฮึงมินครับบิดเคอร์เลอร์นะเอียงแล้วก็ปั่นนะลูกนี้โอ้โหปลายมือผู้รักษาประตูฝั่งนู้นเลยครับผม โอ้โหถือว่า คาซิยัสแหละหน้าอย่างนี้นะปัดไว้ได้นะคาซิยัสถือว่าทำได้ดีครับลูกนี้เกือบทิ้งห่างสองประตูต่อหนึ่งครับ เรียกเข้ามาครับผม เรียกเข้ามาเป็นใครครับเป็นทางด้านลิโอเนลเมสซี่ครับผม จ่ายให้เมสซี่ครับสั้นๆนะครับเล่นกับเพื่อนสั้นๆครับจ่ายออกมาด้านข้างครับถึง มาครับยิงไกลบ้างไหมจะยิงไกลไหมไม่ยิงครับผม ไปที่ซาร่าครับโรดี้ดักได้ครับผม โรดี้มันจะอ่านมาแล้วซาร่ายังเกี่ยวได้เปียโรยังเกี่ยวได้ครับ มาถึง เพื่อนเปิดเข้ามาซาร่าได้โขกลูกนี้ออกนอกกรอบไป ถือว่าทำได้ดีนะทีมเรายังบุกอยู่นะเขายังไม่ได้ยิงเราเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้มงมงเข้ามามงเข้ามาได้ไหมสวยครับถึงคันโตน่าครับผม คันโตน่ารอซาร่าครับจ่ายมาที่ซาร่าซาร่าบิดเคอร์เลอร์โดนคาร์ลอสดักไว้ได้ครับ เกมนี้เหมือนจะยังไม่จบครับผม ไหลออกมาด้านข้างครับกาเบรียลมามาตินิลี่ครับสวยครับโดนจิ้มไว้ได้ครับ จ่ายเข้ามาตรงกลางครับถึงเมสซี่ครับเมสซี่เห็นคันโตน่าวิ่งครับช่องนี้คันโตน่ามีพื้นที่มีเวลาครับ ใช้ความแข็งแกร่งเบียดกับฟานได แต่ว่าก็เสียหลักเสียตุเสียเบาะการครองบอลไป สวยครับลูกนี้อ้าวเกี่ยวพลาดครับลูกนี้มาติเนลลี่มาอีกแล้วมาติเนลลี่ว่าไงเจออาราโคครับแซะออกไป ไปที่ริมเส้นที่คาร์ลอสครับคาร์ลอสเลี้ยงเข้ามามาถึงมิเตลิลี่ มาติเนลลี่ว่าไงจะตัดเข้ามาเจออาราโค พอตะอ๋อสวยครับผม ตัดได้ไหลยาวๆมาที่ซาร่าครับ ซาร่าดึงรอเพื่อนเติมครับเมสซี่เติมขึ้นมาเมสซี่มีพื้นที่เวลา จิ้มมาคันโตน่าไหลออกมาด้านข้างซอนเข้ามาสอดมาแล้วก็จิ้มไปเลยครับซอนหนึ่งมิน ซอนมินซัดไปสองประตูครับช็อตนี้ถือว่าเป็นการประสานงานกับสวนกลับมาได้ดีเลยนะครับ โอ้โหการหาช่องการอะไรของซอนนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเกมนี้ มาครับเริ่มเกมครับครึ่งหลังเราขึ้นนำสองประตูนะครับรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเลยครับผมสำหรับเกมแรกของการดวลกับสมาชิกในช่องนะ คาร์ลอสเปิดโค้งโค้งมาลูกนี้ปีเตอร์เช็ครับไว้ได้ครับผม สวนครับกลับครับปีเตอร์เช็คชงมาโมงมาไม่ถึงเมสซี่ครับเมสซี่เก็บบอลไม่ได้แต่ยังเลี้ยงมาเออ สามารถใช้ความขยันนะครับของเมสซี่นะครับ จ่ายมาครับคันโตน่าแตะมาที่เมสซี่เมสซี่มีพื้นที่มีเวลา ล็อกเข้ามายังติดกับเมสซี่อ้าวจ่ายมาอย่างนี้ มาที่ซอนซอนหนึ่งมินปั่นติดครับผม โมงมาซอนหนึ่งมินหลอดโอ้ยเสียดเสาไปนิดเดียวครับ เกือบลุ้นแฮตทริกกับซอนหนึ่งมิน ว่าจะเปลี่ยนออกแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่เจ้าตัวยิงไปสองประตูนะ ลุ้นแฮตทริกนะช็อตนี้ก็เลยยังไม่เปลี่ยนออกนะครับสำหรับซอนฮึงมินไปครับขอเปลี่ยนเป็นจูดเบลลิงแฮมมา ไม่ใช่จูดเดวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ลงมากระชากลากเลื้อยแล้วก็ซาก้าครับ ลงมาเพื่อจะทำการเซตเกมแบบใหม่นะครับผม เบื่อแล้วแบบเดิมครับแล้วก็เอาจูดเบลลิงแฮมมาเซตแดนกลางครับ เกมรับให้แน่นกว่าเดิมเป็นปาติกเวลาเพื่อมาช่วยเกมรับของทางด้านเพื่อนนะที่อยู่ในสนามนะครับผม รู้สึกว่าพี่เขายังเซตเกมกับเราไม่ได้นะครับผมด้วยความเขาแก้แก้เกมครับตอนนี้เขากำลังจะเปลี่ยนตัวนะน่าจะมีการเปลี่ยนตัวกันเกิดขึ้นเลยครับจังหวะนี้ เพราะว่าต้องมาไล่ตีเสมอไม่งั้นก็ ต้องตีให้แตกให้ได้ก่อนครับเพราะว่าช็อตนี้เรานำห่างไปแล้วนะ หรือเอาเอาเอาเคซ่าลงมาดีกว่าครับเปลี่ยนให้ซอนไม่ได้ลงลูเนติกครับ เอาเป็นเคซ่าดีกว่าครับลงมาป่วนปั่นนะครับด้วยความมีพลัง super sub นะจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะสำหรับเกมนี้ ดูกันครับว่าเกมจะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะทุกคน ย้ำเสมอนะครับใครที่อยากจะเล่น หนึ่งหนึ่งกับผมออกช่อง YouTube นะครับก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับและก็มีสรรพสิทธิ์ต่างๆนะครับได้ เขาเรียกว่าอะไรล็อกนะครับตำแหน่งไว้เล่นแข่ง Kaling คัพซีซั่นสองนะครับผมชิงเงินรางวัลนะครับผม ค่ะถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากเสียตังค์สมัครก็สามารถรอแข่งซีซั่นสองได้นะครับเปิดรับสมัครเหมือนกันนะครับผมสำหรับสายฟรีที่อยากจะเล่นนะครับเพื่อลุ้นชิงเงินรางวัลนะครับหรือเป็นใครที่แบบว่าเอ้ยอยากเข้าไปเล่นวะอยากดวลออกช่องวะก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อล็อกตำแหน่งเพื่อจะล็อกแบบว่าในการเอาไปแข่งก็สามารถสมัครได้ครับ เหมือนเราเปลี่ยนคันโตน่าครับเป็นวินิซิอุสครับผม เหมือนพี่เขาจะได้เปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่เราเปลี่ยนตัวจี๊ดจ๊าดจ้วจ้าดมาเป็นโรนัลดินโญ่ครับมาเซตเกมเราเปลี่ยนปาติเวล่ามา สวยครับจูดไปครับซาก้าครับด้านนอกโอ้โหติดคาร์ลอสครับ ซาก้าจะได้จับบอลไหมวันนี้เจอดวลกับคาร์ลอสครับความเร็วทั้งนั้นนะครับผม มาพี่เขาเซตเกมมาที่เอโตเอโตมาที่กาเบรียลมาตินดิลี่ครับตัวใหม่ล่าสุดครับ จะเปิดหรือจะยิงครับเปิดเข้ามาเอโต้โหม่งลูกนี้โอ้โหตีไข่แตกเลยครับ ทุกคนตัวนี้เขาทำได้ดีนะเป็นการเซตเกมขึ้นมาโอ้พี่เขาไม่ดูไฮไลท์เลยพี่เขาน่าจะรีบจัดครับ รีบที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร รีบที่จะ ขึ้นมาตีเสมอนะ เราก็ยังไว้ใจไม่ได้ครับนำไม่ห่างเท่าไหร่นะสวยครับสวยครับเกซ่าเกซ่าอืม เกซ่าดักได้ครับ ไหลมาถึงวินี่ครับวินี่ฝากจูดครับ จูดแตะมาซาก้าซาก้ามีความเร็วจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งครับปิดกล่องครับนาทีที่แปดสิบเก้าครับสำหรับบุโยซาก้าถือว่าทำได้ดีครับสำหรับเกมนี้นะ เป็นเกมที่สุดมันครับดวลกับสมาชิกในช่องนะครับผมโอ้พี่เขาเล่นลูกสูตรมาครับ อาราโคดักไว้ได้ครับ ปุโยซ้อนได้ดีครับมาถึงปาติเวลา ช้าไปหน่อยครับโดนโรดี้ดักไว้ได้สำหรับปาติเวลา ลูกนี้สแมลเอโต้แตะยาวไปหน่อยครับอาราโคมาเกี่ยวได้แล้วก็สวนกลับครับ ไปวินี้โอ้แล้วก็เป่าหมดเลยครับสำหรับ การ ทดเวลาไม่มีเลยครับผมทดแป๊บเดียวนะ แล้วก็จบเกมครับผมชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะสำหรับการแข่งขันกับสมาชิกในช่องคนแรกนะกับพี่ณัฐวุฒินะขอบคุณพี่ณัฐวุฒิมากครับผมที่มาเล่นด้วยกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดวลหนึ่งหนึ่งกับสมาชิกสมาชิกช่องคนแรกของเรานะครับผมก็เป็นฝ่ายผมนะครับที่กำชัยชนะไปได้นะครับสำหรับเกมนี้สามประตูต่อหนึ่งนะโคตรมันโคตรเดือดนะครับใครอยากเจอกับผมนะครับเหลืออีกเก้าคนเท่านั้นนะเก้าท่านที่จะจะมาสมัครสมาชิกนะครับผมใครที่อยากจะดวลกับผมก็สามารถสมัครได้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ด้านล่างนะส่วนใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับติ๊กอ่านิกหนึ่งหนึ่งหนึ่งกับผมใน TikTok ก็สามารถไปกดลิงก์ด้านล่างได้เหมือนกันนะขอฝากไว้ด้วยนะก็ขอบคุณพี่ณัฐวุฒินะครับหรือน้องณัฐวุฒิมากๆเลยนะครับสำหรับการดวล ครั้งนี้นะครับผมเป็นการดวลที่สนุกมากแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกครั้งนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับเดือนหน้าถ้าอยากจะต่อสมาชิกก็ต่อได้นะครับหรือว่าใครอยากจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของช่อง Kaling ก็สามารถสมัครได้นะครับยังรอดวลกับทุกคนใครโหดๆที่อยากเจอผม ก็สามารถมาเจอได้นะครับสำหรับวันนี้คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยหรือกิริยาไหนที่ทำตัวไม่น่ารักก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับ Kaling สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ